สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะซี่จะมา เขียนให้ดูนะคะสิบประโยคนะคะสำหรับการแนะนำตัวเองแบบง่ายๆนะคะสิบประโยคแนะนำตัวเองนะคะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะดูจากโครงสร้างประโยคของซี่แล้วก็ไปแค่เปลี่ยนคำศัพท์ดูนะคะหรือเอาแนวไปก็ได้แล้วลองไปปรับเปลี่ยนดูนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะทีละประโยคนะคะทีละประโยค ประโยคแรกนะคะเป็นการทักทายนะคะ ลองดูนะคะ Bonjour mesdames et messieurs นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ Bonjour mesdames et messieurs นะคะก็คือแปลว่า สวัสดีอ่ะสวัสดีเอ่อถ้าเราแปลตรงๆก็คือ mesdames ก็คือผู้หญิงหลายคนแล้วก็ messieurs ก็คือผู้ชายหลายคนคือเหมือนกับว่าตรงหน้าเราอะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงยืนอยู่เป็นกลุ่มหลายคนนะคะ Bonjour mesdames et messieurs นะคะนี่คือประโยคที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะประโยคที่สองนะคะ Je m'appelle กอแก้วนะคะที่ใส่ชื่อตัวเองนะคะทุกคนก็นะคะใส่ชื่อตัวเองนะคะ Je m'appelle กอแก้วนะคะฉันชื่อกอแก้วนะคะ ต่อไปนะคะประโยคที่สามนะคะ Je suis thaïlandaise นะคะ Je suis thaïlandaise นะคะก็คือฉันเป็นคนไทยนะคะอีกรอบหนึ่ง Je suis thaïlandaise นะคะ ต่อไปประโยคที่สี่นะคะ J'ai vingt ans นะคะอันนี้ซี่ไม่ได้เอาความจริงมาใส่นะคะแค่ประโยคเดียวนะคะที่ไม่ได้เอาความจริงมาใส่ J'ai vingt ans J'ai vingt ans ก็คือฉันมีอายุ ยี่สิบปีนะคะ ต่อไปประโยคที่ห้านะคะ J'habite à เชียงใหม่นะคะ J'habite à เชียงใหม่ avec นะคะ เอ่อน่าจะไม่เอาสิต่อข้างล่างแล้วกัน avec mes parents อ่ะประโยคที่ห้าอีกหนึ่งรอบนะคะ J'habite à เชียงใหม่ avec mes parents ทีนี้ถ้าใครจะปรับเปลี่ยนนะคะต้องบอกก่อนว่าถ้ายังไม่รู้เรื่องของการใช้เรื่องของอบอกประเทศนะคะกลัวใส่ article ผิดนะคะก็เอาชื่อเมืองไปก่อน ถ้าเอาชื่อเมืองหรือชื่อจังหวัดนะคะทุกคนก็ใช้ à ได้เหมือนซี่เลยนะคะแต่ถ้าเป็นประเทศปุ๊บอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยน ตรงนี้นะคะประเทศเพศหญิงประเทศเพศชายประเทศพหูพจน์นะคะอันนี้ซี่เน้นชื่อเมืองก็ใส่ à ไปเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปประโยคที่หกนะคะ นะคะ อืม ประโยคที่หกนะคะ Je suis professeur de français นะคะ อ่ะ ต่อให้ยาวอีกนิดนึงก็ได้ Je suis professeur de français de l'école อ่ะ นวมินทราชูทิศพายัพอย่างนี้นะคะ ประโยคที่หกก็คือเป็นการบอกอาชีพนะคะ ทุกคนก็หาคำนามอาชีพมาจับใส่ตรงนี้นะคะ Je suis professeur de français de l'école นวมินทราชูทิศพายัพนะคะ หกประโยคแล้วนะคะ เดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะ ต่อไปประโยคที่เจ็ดนะคะ อ่ะ ประโยคที่ เจ็ดนะคะ Je suis réactive, je suis réactif, sérieuse et นะคะ ponctuelle ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ Je suis réactive, sérieuse et ponctuelle นะคะ ก็คือ อันนี้เป็นการบอกนิสัยของเรานะคะ หรือการทำงานของเราก็ได้ ก็คือฉันเป็นคนที่ réactive ก็คือเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ sérieuse นะคะ ก็คือเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ กับการทำงาน et ponctuelle แล้วก็เป็นคนที่ ตรงต่อเวลานะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า adjective ที่ซี่ให้มาตรงนี้นะคะ เป็น adjective เพศหญิงทั้งหมด ถ้าของผู้ชายจะเขียนต่างกันนะคะ อาจจะเขียนของผู้ชายให้ด้วยก็ได้ นะคะ เดี๋ยวจะหาว่ารักไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ของผู้ชายจะ réactif นะคะ ที่เขียนตรงนี้นะคะ ห้อยตอบเลยนะคะ ของผู้ชายจะเป็น réactif แบบนี้นะคะ sérieuse ก็จะเป็น sérieux นะคะ แล้วก็ ponctuel ของผู้ชายก็ ponctuel จบนะคะ ก็จะไม่ ลั่นไปเยอะเหมือนของผู้หญิงก็คือ ponctuel อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยววงเล็บไปก่อน อันนี้ของ ของผู้ชายนะคะ ของคุณผู้ชาย อ่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่แปดนะคะ เดี๋ยวซี่จะอ่านซ้ำแล้วก็ เดี๋ยวซี่อ่านซ้ำให้อีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าเราแปลไปแล้วรอบแรกนะคะ เผื่อใครอยากฝึกการอ่าน เอ่อ ประโยคที่แปด อ่ะ Mes activités préférées นะคะ sont Mes activités préférées sont la lecture นะคะ et euh, l'enseignement de ขอต่อตรงนี้นะคะอ่ะไม่พอ de la langue française นะคะ ดูไปก่อนอันนี้ยาวนิดนึงนะคะ แต่ไปปรับใช้ได้ ดูนะคะที่บอกว่า Mes activités préférées sont la lecture et l'enseignement de เอ่อขอโทษค่ะ et l'enseignement de la langue française en ligne แปลว่าอะไร Mes activités préférées ก็คือกิจกรรมที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือทีนี้ทุกคนดูนิดนึงซี่ใช้หลายกิจกรรม นะคะ ดังนั้นพอเป็นหลายกิจกรรมปุ๊บซี่ใส่ mes นะคะ แล้วซี่ก็เติม s ตรงนี้ แล้วก็เติม es ตรงนี้ เพราะ activité เป็นคำนามเพศหญิงซี่เลยต้อง accord es นะคะ แล้วซี่ก็ใช้เป็น sont เพราะซี่กำลังจะพูดถึง หลายกิจกรรมนะคะ ก็คือมากกว่าหนึ่งอะนะคะ ก็คือสองขึ้นไป ถามว่ากิจกรรมที่ซี่ชอบมีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ la lecture นะคะ la lecture ก็คือการอ่านนะคะะตรงนี้เป็นกิจกรรมอันที่หนึ่ง la lecture ก็คือการอ่านนะคะ ใครชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ย อันที่สองนะคะ et l'enseignement de la langue française en ligne อันนี้คืออันเดียวนะคะ ยาวนิดนึง ความจริงก็ศัพท์ธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือ l'enseignement ก็คืออการสอนนะคะ การสอน de la langue française ก็คือการสอนภาษาฝรั่งเศส en ligne เนี่ยแปลว่า en ligne เนี่ยแปลว่าออนไลน์นะคะ ประมาณนี้ วิธีการก็คืออย่างตรงนี้เนี่ย ใครเอาไปปรับใช้ก็ได้ สมมติใครชอบดูทีวีอย่างเงี้ย จากที่บอกว่า regarder la télé ใช่ไหมคะ เติม en ligne เนี่ยเข้าไปก็จะกลายเป็นดูทีวีออนไลน์ เวลาเราบอกว่า écouter la radio เงี้ยฟังวิทยุโอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่ฟังกันแล้วอ่ะก็เป็นอะไรคะ écouter la radio en ligne เนี่ยฟังวิทยุออนไลน์ แค่ใส่คำว่า en ligne เนี่ยเข้าไป en ligne เนี่ยเข้าไปต่อท้ายอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็จะทำให้ศัพท์เราดูดูดีขึ้นมาทันที เพราะดูแบบอ๋อเป็นคนที่แบบว่าทำกิจกรรมที่มันผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยศัพท์มันก็จะดูเออมันจะดูไม่ค่อยธรรมดาเหมือนเหมือนสมัยก่อนถูกไหมคะที่แค่แบบว่าดูทีวีฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นเกมอย่างเงี้ยแค่เติมคำว่า en ligne เนี่ยเข้าไปนะคะ ก็จะดูทันสมัยด้วยอ่ะอันนี้แนะให้เนาะอ่ะต่อไปประโยคที่เก้านะคะ ประโยคที่เก้า เอ่อประโยคที่เก้าอ่ะอันนี้คือหมายถึงกิจกรรมที่ชื่นชอบ หรือจะหมายถึงเป็น loisir ก็ได้นะคะ เปลี่ยนคำศัพท์ได้ ทีนี้ประโยคที่เก้านะคะที่ที่จะบอกถึงความชอบว่าเป็นคนชอบทำอะไรนะคะอ่ะมันอาจจะ คล้ายๆ แต่ก็แต่ก็ไม่คล้ายหมดเนาะคือกิจกรรมที่ชื่นชอบกับกับความชอบของเราอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ก็แล้วแต่ ประโยคที่เก้าซึ่งบอกว่า j'adore นะคะ j'adore apprendre de nouvelles เดี๋ยวนะคะ น่าจะไม่พอ de nouvelles choses et นะคะ j'adore apprendre de nouvelles choses et apprendre Les règles de grammaire française นะคะค่อยๆดูนะคะ ที่บอกว่า j'adore apprendre de nouvelles choses et apprendre les règles de grammaire française เอ่อก็คือฉันชอบเรียนรู้นะคะสิ่งใหม่ๆใช่ไหมคะเป็นคนชอบเรียนฉันชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและนะคะและกิจกรรมอันนี้คือกิจอันที่หนึ่งสิ่งที่ชอบ และอันที่สองก็คือชอบเรียนนะคะอันนี้ชอบเรียนนะคะ ชอบเรียนกฎไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศส apprendre ในที่นี้ซี่ไม่ได้สื่อถึงว่าซี่สอนนะคะการสอนซี่ไปบอกข้างบนละแต่อันนี้ซี่อาจจะสื่อว่าซี่เป็นคนชอบเรียน คือชอบศึกษาหรือว่าชอบเรียนพวกไวยากรณ์ไปหาไวยากรณ์อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะประมาณนี้ตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็หนังสือบ้างนะคะอ่ะ เก้าประโยคแล้วประโยคสุดท้ายคืออะไรง่ายๆนะคะประโยคสุดท้ายประโยคที่สิบ อ่าดูนะคะประโยคที่สิบ นะคะ โอเคก็ปิดท้ายเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ ปิดจบไปเลยนะคะ Ce sera tout pour ma part. Merci pour votre attention นะคะ Ce sera tout pour ma part. Merci pour votre attention ก็คือและนี่ก็เป็น ทั้งหมดนะคะใน ในเรื่องราวของฉันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังที่ตั้งใจฟังนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครจำประโยคที่สิบไม่ได้รู้สึกว่าเออมันมันยาวไปค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าเพิ่งเริ่มเรียนอะไรเงี้ยใช้แค่ประโยคหลังปิดจบไปเลยก็ได้นะคะ Merci pour votre attention อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ อ่ะทีนี้ที่จะเริ่มใหม่นะคะสิบประโยคนะคะไปลองดูอันนี้จะเน้นการอ่านนะคะแปลไปแล้วเนาะอ่ะ ข้อหนึ่งนะคะเริ่มใหม่เลยนะคะอ่านไหลไปเลยนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ Bonjour mesdames et messieurs Je m'appelle กอแก้ว Je suis thaïlandaise J'ai vingt ans J'habite à Chiang Mai avec mes parents Je suis professeur de français de l'école นวมินทราชุทิศพายัพนะคะ Numéro sept นะคะ Je suis créative, sérieuse et ponctuelle. Mes activités préférées sont la lecture et l'enseignement de la langue française en ligne. Numéro neuf นะคะ J'adore apprendre de nouvelles choses et apprendre les règles de grammaire française นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ปิดจบไปเลยนะคะ Ce sera tout pour ma part. Merci pour votre attention. จบแล้วนะคะ โอเค วันนี้มาสั้นๆนะคะ เอาเป็นเป็นว่าเอามาสั้นๆ แต่เอาเป็นว่าใน สิบ ประโยคเนี้ยอ่าก็เอาเป็น guideline ให้ทุกคนเผื่อใครอยากแต่งแบบเออจะแนะนำตัวเองอะค่ะซี่ไม่รู้จะเล่าอะไรดีอะไรเงี้ยค่อยๆดูตามที่ซี่เล่าเห็นไหมคะคอยอ่ะเดี๋ยวซี่ย้ำอีกรอบนึงก็ได้ ไม่ได้ถึงกับแปลนะคะ ถ้าทุกคนดูประโยคที่หนึ่งอะก็คือสวัสดี ประโยคที่สองบอกชื่อ ประโยคที่สามบอกสัญชาติ ประโยคที่สี่บอกอายุ ประโยคที่ห้าบอกที่อยู่อาศัย ประโยคที่หกบอกอาชีพ ประโยคที่เจ็ดบอกนิสัยก็คือเอา adjective มาใส่เลยนะคะ หรือจะ หรือจะเอา adjective ความงามก็ได้อะเอ่อหมายถึงว่าบอกว่าตัวเองแบบมีรูปร่างยังไงได้ je suis belle je suis vraiment belle อะไรเงี้ยฉันแบบฉันสวยฉันโคตรสวยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเราก็ต้องชมตัวเองนะคะอ่ะประโยคที่แปดนะคะ พูดถึงกิจกรรมที่ชื่นชอบนะคะ มันก็ไปใกล้เคียงกับเอ่อ loisir นั่นแหละนะคะ ก็คืออะไรนะ งานอดิเรกใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่เก้าก็คือแบบว่าเป็นคนชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ แล้วก็ประโยคที่สิบปิดจบเลยนะคะ ก็คือเอาอันเนี้ยเป็นหลักไว้ก่อนก็ได้ เวลาจะเริ่มแต่งเรื่องราวตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เอาเป็นหลัก แล้วถ้าใครอยากเพิ่มก็ค่อยๆ ก็เอาสิ่งที่อยากเพิ่มไปยัดใส่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันเป็นโค้งให้เป็น guideline ให้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะ บอกทุกคลิปแต่ไม่ได้ว่าบอกเพราะท่องมานะ อันนี้บอกจริง ๆ แบบว่าช่วยกันแชร์ออกไปนะคะ ให้คนอื่นได้มาเรียนนะคะ โอเค จะได้รู้ว่าช่องนี้สอนภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันจนจบแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ